ชุดที่ห้าการสะกดนิ้วมือไทยของคนหูหนวกตามมาเลยค่ะ สะกดนิ้วมือกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามที่กระดิ่งและกดแชร์ให้เราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะการสะกดนิ้วมือทอทหารทำท่ามือต่อเต่าบวกด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางทิ้งลงไปทำอีกครั้งนะคะสะกดนิ้วมือทอทหารทำอีกครั้งค่ะทอทหารการสะกดนิ้วมือทอธงทำท่ามือทอทหารบวกด้วยเลขหนึ่งทำอีกครั้งนะคะทอทหารบวกด้วยเลขหนึ่งการสะกดนิ้วมือทอธงทอทหารบวกด้วยเลขหนึ่งทำอีกครั้งนะคะทอทหารบวกด้วยเลขหนึ่งการสะกดนิ้วมือทอธงการสะกดนิ้วมือชอชิงงอรูปมือเป็นรูปตัวซีแล้วทิ้งมือออกไปเหมือนยิงปืนชอชิงการสะกดนิ้วมือชอชิงงอรูปมือเป็นรูปตัวซีแล้วทิ้งมือออกไปเหมือนยิงปืนทำอีกครั้งนะคะชอชิงการสะกดนิ้วมือชอช้างทำท่ามือชอชิงแล้วบวกด้วยเลขหนึ่งทำท่ามือชอชิงแล้วบวกด้วยเลขหนึ่งการสะกดนิ้วมือชอช้างทำท่ามือชอชิงแล้วบวกด้วยเลขหนึ่งทำอีกครั้งนะคะทำท่ามือชอชิงแล้วบวกด้วยเลขหนึ่งการสะกดนิ้วมือชอช้างชอชิงบวกด้วยเลขหนึ่งการสะกดนิ้วมือชอเชอทำท่ามือชอชิงบวกด้วยเลขสองการสะกดนิ้วมือชอเชอทำท่ามือชอชิงบวกด้วยเลขสองเป็นชอเชอทำอีกครั้งนะคะชอเชอการสะกดนิ้วมือออ่างกำมือนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้นออ่างการสะกดนิ้วมือออ่างกำมือนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้นหรือบางครั้งก็จะทำให้เห็นเป็นรูปเหมือนออ่างกำมือนิ้วหัวแม่มือตั้งขึ้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามที่กระดิ่งและกดแชร์ให้เราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ